อาหารมื้อนี้นะ ได้ปลาสูตรมาโตบักเอฟโตบักใหญ่ๆเลย เด้ ต้มปลา อันนี้ก้อยปลาเด้อนี่เด้อ อันนี้พ่อครัวนี่นะ พ่อครัวบ่ยิ้มบ่แย้มบ่แจ่มบ่ใสเลยนี่ ผักกับบ่มีมีแต่ผักมีดวะมื้อนี้นะ ฮะ มีแต่ผักมีดวะผักกับบ่มีวะ
อืม
บ่มีวะผักกับไอ้แก้ว
แม่นแล้ว
โอ้ยกิน ผักเทียมก็บ่มีวะผักเทียมผักบัวก็บ่มีวะ
บ่มี
บ่มีอ๋อ มีแต่ผักมีดเนาะ มันคักบ่บัดนี้นะ เอ๊ะ ห่วยมาเกาแห้งแท้อย่าเกาแห้งเลยแม่ อืม ไปตักมายกมาเลย โอ้ดี
วางนี่วางนี่
พี่ยกมาเลย ตักมาเป็น สับปะเลา สับปะเลา
Hello?
ย่า สับปะเลา อืม ย่าสับปะเลา ซุปสับปะเลา เดี๋ยวทุกคนมากินข้าวนำกัน ตอน
Bill?
ตอนครัวตอนหยังบ่ได้ บ่ได้ให้เบิ่งเพราะว่า มาบ่ทัน
ไปกว่า C I A
เพิ่นจัดก่อนเลยนี่นะน้องชายเพิ่นน่ะ
ไอ้สุยจีน่า for advertising.
สามโลปลายเพิ่นได้ปลาสูตรตัวนี้นะ โอ้เป็นตาแซ่บคักแหน่ โอ้ โธ่ ดี อ่าน นี่ เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างไงนะผู้นี้นะ <laughs> สากกระเบือยันเหือรบเขาว่า อืม ดี เป็น ผู้ที่ ชำนาญในการแต่งกินมื้อก่อนก็ ลาบเป็ด มามื้อนี้ ก้อยปลา มื้ออื่นสิต้มไข่แล้วมื้ออื่นเนี่ยอ้ายว่า
เป็นใคร
<laughs> มื้ออื่นต้มไข่แล้วมื้ออื่นนี่
สงสัย
ไว้แก้ว มื้ออื่นหั่นไปวังดีเถือกเด้ ออกแต่เช้าเด้ อย่าให้ไผรบกวนได้มื้ออื่นหั่นน่ะ ตอนสวยจั่งกลับมานี่ เนาะ อ่าครอบเพิ่นได้เด้อบอกเพิ่นแล้วบ่ในบ้านน่ะ
บอกคือแวมกี้เพิ่นบ่อยู่
บ่อยู่วะ อ๋อ
อยู่
เพิ่นยังไป
เลขาก็
ฮะ
แล้วไปประชุมมา
เว้นเมาแล้ววะ
เพิ่นยังเบิ่งกล้วยอยู่ตอน
เดี๋ยว
ทุกคนเด้อนี่กำลังตัก ตักข้าวเจ้า
แล้วมาแวมกี้
ก็ไอ้คนนี้ที่
เมีย ยังไม่ควร
ข้าวนี่ก็หุงแต่เช้าได้ข้าวนี่ก็ดี
To me it's a suffering.
เสียบอยู่
ยังแซ่บอยู่เนาะ
Good to experience all this suffering.
ยังแซ่บอยู่น้องชายก็ดี ไปตักหลายเลยแม่มันกินบ่เบิดได้หั่นน่ะ โอ้ย
ไม่ได้บ่
ตักหลายโพด ตักเข่าปันสิขากันด้วยหมอนี่
นี่ได้不能艰苦啊！
เออ
นี่ได้不是艰苦。
เอายังมาป่ะนี่อืม
啊，咱来不是超级的物件的啦，超级物件，
我袂使。
insurance 的物件，我研究。来，
ดี
哇，我是算济啊！
ดีป๊อด ก้อยปลา
是白爽的是吧？
แกงปลาอาโท พิลึกพิล่ำ
สีแบบ好食可能伊。
หาทุกคนมากินข้าวน้ำกันมานี่ หืม
这个就好食。What is this 啊？
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง อืม น้ำปลา อยู่ไก่บ่มันคือจางเลยเนอะ น้ำปลาอยู่ใน กล่องกาแฟเฮาพุ่นนะ ใบยาละ ยำเกลือกับ เนี่ย ใส่เข้าไปเลยนั่นแหละ
โอ้
ฮะ finish yeah good
โอเคครับ
โอเค อ่ะทำหน้าที่โตมาเนี่ย มือจะบังมือจะบังกล้องได้น่ะ
เข้าเข้า
มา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  เออ เป็นว่าก้อยปลา โอ้ ลึกลึก อืม เรียบร้อย เอาเป็ดตัวอีกน้อยหนึ่ง เฮ็ดยังอ่ะแจ่ววะ
ตามเจียว
โอ้ อืม อืม อ๋อโถ
ตุ้ยมีเหรอ
What is this? Is also
โอ
this also fish.
้ ฮะ
What is this?
สับปะเลา
This is also sibara.
อย่า
Bone? No bone?
ฮะ
No bone?
No. Big สับปะเลา no bone.
โอ้ย
อย่าดิต้น
Little bit.
อย่า ทุกคนขออนุญาตได้กินข้าวก่อน เดี๋ยวน้องไส้จะไปได้กินให้ผม
เออก่อน
อืม โอ้ยแจวแจวแจว เสียงเสียงเสียงสู้มาเบิ่งแจวด้วยนี่
What is this?
What is that?
Spicy.
Spicy no.
Spicy. นี่ อ่าแจวแจวหัวโหลนเนาะเจ้าก็เลยแจว
เอาเข้าไหมไม่แก้ว
เอามาแม่
อยู่ได้
เอามาแม่ ว้าย แตงกินแล้วบ่กินน้ำกัน หายไปบัดนี่
ใช่เลยบอกกินข่อยเปลืองบ่
สนับสนุนการเดินทางโดย